สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยามารุยาม่านะครับมิตซู JM 182นะครับเป็นเซนเพาทศนะครับส่วนปั๊มเป็น มารุยาม่า MS 332นะครับชักยาวนะครับ3สูบนะครับ6หุนนะครับ เดี๋ยวเป็นการ test ให้ท่านชมนะครับตัวนี้วิ่งได้นะครับ บีบตัวนี้วิ่งเลยนะครับ วิ่งได้นะครับแล้วก็เก็บสายนะครับใช้คันโยกตัวนี้นะครับขออนุญาตนะครับ เก็บสายนะครับมีตัวเรียนนะครับ ตัว JM 6แรงนะครับ182นะครับเพียงพอต่อการปั่นปั๊มนะสบายๆเลยครับ ผมต่อสองหัวให้ท่านชมนะครับ แรงใช้ได้นะครับมารูนะครับ มารูยาม่านะครับ MS 334นะครับ332นั้น33 332ตัวเดียวกันนะครับ330นะครับ ชักยาว6หุนนะครับ เป็นการใช้แล้วนะครับ ตัวนี้กำบีบวิ่งนะครับนี่วิ่งได้นะครับ สวยนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้งานได้เลยนะครับ มิตซู BM JM 182นะครับ6แรงเพาทดนะครับปั๊มก็รหัส3นะครับมารูชักยาวนะครับ